จอมเทพโอสถตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อาเกิดบ้าอะไรขึ้น Ye Yuan หงุดหงิดอย่างมากอยู่ภายในจิตใจ คาถาพันจิตทวี เป็นถึงคาถาที่ใช้ในการเพาะปลูกความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณอันทรงพลังแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็มีเพียงเขาและพ่อของเขาเท่านั้นที่รู้จักคาถาการเพาะปลูกเช่นนี้ แต่ในขณะนี้มันกลับไม่สามารถรักษาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะฉีกขาดของเขาอยู่ได้ ทั้งๆที่มันเป็นเพียงการก้าวข้ามอาณาจักรระดับพื้นๆ แต่เหตุใดถึงเกิดเรื่องเช่นนี้ได้ Ye Yuan ในขณะนี้ได้หมดสิ้นหนทางอย่างสมบูรณ์ และนอนทรมานอย่างสิ้นหวัง แต่จู่ๆจิตวิญญาณของเขาก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สารนิรนามมีข้อความเป็นตัวอักษรสีทองได้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของ Ye Yuan และจู่ๆข้อความแต่ละคำก็ได้ซึมซาบเข้าสู่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยตรง ผลที่ได้คือจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของ Ye Yuan ถูกรักษากลับกลายมาเป็นสภาพดังเดิมอีกครั้ง ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการฉีกขาดของจิตวิญญาณได้ถูกบรรเทาลงอย่างต่อเนื่อง แต่การซึมซาบของข้อความสีทองยังไม่หยุดแค่นั้น สารนี้ยังคงเข้าไปสู่ทะเลจิตใจอันกว้างใหญ่ไพศาลของ Ye Yuan สารนี้ได้เข้าช่วยปรับสมดุลจิตใจให้ Ye Yuan ให้เสถียรมากขึ้น แถมตัวของ Ye Yuan เองยังรู้สึกได้เลยว่าความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของเขาได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆ สารเหล่านี้มันคืออะไรกัน เพราะสารเหล่านี้นะหรือที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น แม้ในชีวิตก่อนหน้าของเขาที่จะเป็นถึงจักรพรรดิโอสถที่ยิ่งใหญ่ แต่ Ye Yuan ก็ไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย เพียงแค่ข้อความสีทองนี้จริงๆนะหรือที่สามารถขจัดปัญหาทุกอย่างตรงหน้าได้ หรือว่าสารเหล่านี้อาจจะเป็นหนึ่งในคาถาเพาะปลูกจิตวิญญาณกันแน่ แต่หากตัวของเขาเองจำไม่ผิด มันไม่เคยมีคาถาเช่นนี้เลยในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ยังคงเหลือความเป็นไปได้หนึ่งที่ยังพอคิดออกมา นั่นก็คือ มันอาจจะเป็นคาถาตำนานศักดิ์สิทธิ์โบราณ เพื่อประโยชน์สูงสุดในศาสตร์แห่งโอสถ Ye Yuan จึงค้นคว้าหาหนังสือมากมายเพื่อศึกษา และตัวเขาเองก็มั่นใจว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เขายังไม่เคยอ่าน หรือจะเรียกได้ว่าเขาเข้าใจภาษาต่างๆมากมายนับไม่ถ้วน แต่ภาษาที่อยู่ในสารสีทองเหล่านี้ เขากลับอ่านมันไม่ออกเลยสักคำ ภาษาเหล่านี้มาจากที่ใดกัน เหตุใดมันถึงเข้ามาอยู่ในจิตใจของเขาได้ ในหัวของ Ye Yuan ในขณะนี้มันเต็มไปด้วยคำถาม ผลลัพธ์ของการก้าวข้ามอาณาจักรครั้งนี้มันดูผิดปกติเกินไป และมันก็เกินความเข้าใจของ Ye Yuan ไปแล้ว Ye Yuan ไม่รู้สึกเลยว่าจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เขากลับรู้สึกกลัวเมื่อพบว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยในตอนนี้ เขาทำได้เพียงปล่อยให้สารเหล่านี้ซึมซาบเข้าสู่ทะเลวิญญาณของเขาอย่างอิสระ เนื่องด้วยไม่สามารถทำอะไรได้ Ye Yuan จึงนอนนิ่งๆและพยายามสัมผัสถึงอักษรสีทองแต่ละตัวที่ค่อยๆซึมซาบลงไป แต่เมื่อพยายามสัมผัสอยู่สักครู่หนึ่งเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าสารสีทองเหล่านี้มันไม่ใช่สารธรรมดาอย่างแน่นอนระหว่างที่พยายามสัมผัสถึงตัวอักษรแต่ละตัวมันก็เผยให้เห็นเนื้อในของสารเหล่านี้ที่ลึกล้ำเกินจะเข้าใจมันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้เลยดูเหมือนว่าเนื้อในของสารเหล่านี้จะพยายามอธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของปฐพีและสวรรค์ จี้ฉินหยุนเป็นจักรพรรดิได้โดยมีกองโอสถเป็นดั่งขั้นบันไดดังนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจถึงศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย แม้กระนั้นเขายังคงให้ความสนใจต่อศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์จนเขาสามารถเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้ง จนได้ชื่อว่าจักรพรรดิอัจฉริยะ แต่สารสีทองที่อยู่บนเบื้องหน้าของเขาในขณะนี้มันกลับทำให้ Ye Yuan ดูโง่ไปในทันทีเมื่อ Ye Yuan อยู่ต่อหน้าสารเหล่านี้ตัวของเขาก็ดูไม่ต่างอะไรกับเด็กทารกที่เพิ่งหัดเดินเลยแม้แต่น้อย แม้ Ye Yuan จะไม่เข้าใจว่า ต่อจากนี้เขาจะได้รับผลกระทบอะไรหรือไม่แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกถึงเนื้อในของสารที่ยังดังกังวานอยู่ในส่วนลึกของวิญญาณ สารเหล่านี้เป็นคาถาตำนานศักดิ์สิทธิ์โบราณจริงๆงั้นหรือผู้ที่คิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาบางทีอาจจะมีตัวตนอยู่เหนือกว่าจักรพรรดิแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ แต่สารเหล่านี้มาจากที่ใดกันแน่มีความเป็นไปได้หรือไม่ว่า สารเหล่านี้จะเข้ามาสู่ทะเลแห่งจิตใจเองทุกครั้งเมื่อเขาทำการก้าวข้ามผ่านอาณาจักรแต่วันนี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย แม้กระนั้น Ye Yuan ก็รู้ดีว่าตนเองได้รับสมบัติอันล้ำค่าอยู่กับตัวแล้วไม่ว่าความรู้ของเขาจะสูงส่งแตะขอบฟ้าสักเพียงใดแต่เมื่อมาเจอเข้ากับข้อความภายในสารเหล่านี้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับคนโง่คนหนึ่งเลยและหากคนอื่นๆได้รับรู้ถึงตัวตนของสารสีทองเหล่านี้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะต้องเกิดความวุ่นวายเป็นแน่ Ye Yuan รู้สึกมั่นใจอย่างมากว่าจะต้องมีใครบางคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่รับรู้ได้ว่าเขามีสารศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ในการครอบครองจึงทำให้เขาเหล่านั้นพยายามที่จะฉีกจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของ Ye Yuan โดยไม่ลังเลใดๆเพื่อให้สารศักดิ์สิทธิ์นี้ออกไปจากทะเลแห่งจิตใจของเขาแต่จู่ๆด้านบนสุดของสาร Ye Yuan กลับอ่านออกอย่างไม่น่าเชื่อโดยมีเนื้อหาว่า โปรดนำนักสู้สู่อาณาจักรพระเจ้าอาณาจักรพระเจ้า เพียงแค่ Ye Yuan ได้ยินเท่านี้ร่างเล็กๆของเขาก็สั่นไม่หยุดมีนักสู้คนใดบ้างที่ไม่ต้องการจะไปดินแดนพระเจ้าแม้จี้ชินหยวนจะไม่สนใจในศาสตร์แห่งการต่อสู้เลยแต่เขาก็กระตือรือร้นอย่างมากเพื่อให้ตนได้กลายเป็นจอมจักรพรรดิโอสถ และกันนั้น เขาจะต้องก้าวข้ามไปยังอาณาจักรพระเจ้าให้ได้เสียก่อนจึงจะกลายเป็นจอมจักรพรรดิโอสถได้แต่ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เล็กๆอย่าง Ye Yuan จะไปได้หรือไม่ เพื่อที่จะหลอมโอสถระดับพระเจ้าเหล่านั้นได้ ปัจจุบันแม้ Ye Yuan จะสามารถหลอมโอสถที่มีระดับเหนือกว่าตนได้ แต่นั่นเป็นเพราะระดับโอสถเหล่านั้นต่ำจนเกินไป และปัจจัยในด้านจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่สูงนักสำหรับเขา แต่หากเป็นโอสถระดับนั้น การที่เขาจะหลอมมันขึ้นมาได้ มันยากเย็นซะยิ่งกว่าอะไรดี หากปราศจากพลังในระดับอาณาจักรพระเจ้า มันก็ไม่มีทางเลยที่จะหลอมโอสถระดับนั้นได้ หากไม่นับเรื่องปัจจัยในด้านจิตวิญญาณที่สูงเกินไปในการหลอมโอสถนั้น Ye Yuan ก็คงไม่สนใจที่จะก้าวข้ามไปยังอาณาจักรพระเจ้าแน่นอน แต่นี่มันอะไรกัน ผลักดันนักสู้ให้ก้าวสู่อาณาจักรพระเจ้า Ye Yuan มีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับสารศักดิ์สิทธิ์สีทองเหล่านี้ว่า ประการแรก สารศักดิ์สิทธิ์สีทองเหล่านี้ คือวิธีการเพาะปลูกความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณที่ถูกเขียนขึ้นโดยพระเจ้า ความเป็นไปได้นี้มันสูงอย่างมาก ส่วนที่สอง หากเขาสามารถอ่านตัวอักษรสีทองเหล่านี้ได้ทั้งหมด มันอาจจะเป็นหนทางที่จะพาทุกคนไปสู่อาณาจักรพระเจ้าได้ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถผ่านความยากยิ่งกว่าความยิ่งใหญ่ของผืนปฐพีและสวรรค์ได้ พร้อมกับสามารถก้าวสู่อาณาจักรพระเจ้าได้อย่างง่ายดาย ยังพอมีความเป็นไปได้ แต่ Ye Yuan ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายขนาดนั้น ความลึกล้ำของสารศักดิ์สิทธิ์สีทองอันนี้ มันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เลย แม้กระนั้นผู้ที่มีพรสวรรค์มากมายจนน่าเกลียดอย่าง Ye Yuan ก็ยังไม่สามารถเข้าใจถึงความลึกล้ำนั้นได้ กล่าวคือ จะต้องใช้เวลาไม่น้อยเลยในการทำความเข้าใจมัน นอกจากนี้ มีผู้คนก้าวข้ามไปยังอาณาจักรพระเจ้านั้นน้อยลงจนกลายเป็นศูนย์ อาจเป็นเพราะว่าวิธีการเพาะปลูกพลังที่อยู่ในสารเหล่านี้มันยากเกินไป เกินที่คนส่วนใหญ่จะทำได้ แม้ว่าสารเหล่านี้จะเป็นวิธีการเพาะปลูกไปสู่อาณาจักรพระเจ้าโดยตรงก็ตาม เมื่อประมาณหนึ่งแสนปีก่อน จู่ๆทุกคนที่มีความสามารถเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในชั่วข้ามคืน ไม่มีใครทราบเลยว่า พวกเขาหายตัวไปไหน และเหตุใดถึงหายตัวกันไป และนับจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครสามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้าได้อีกเลย หนึ่งแสนปีต่อมา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตกลับกลายเป็นเพียงตำนานเท่านั้น และไม่มีใครทราบถึงวิธีการเพาะปลูกพลัง เพื่อจะก้าวข้ามไปยังอาณาจักรพระเจ้าอีกเลย ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา ยอดฝีมือระดับอัจฉริยะมากมายต่างค้นหาวิธีการเพาะปลูกและทดลองวิธีต่างๆมากมายอย่างบ้าคลั่ง ในท้ายที่สุดก็ไร้ประโยชน์ แม้บางคนจะสามารถไปได้ถึงครึ่งทาง แต่ก็ต้องกลับทิ้งทุกอย่างเอาไว้และเดินจากไปด้วยความเสียใจ จี้ฉินหยุนหรือฉินหยุนซีก็ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่ใกล้เคียงกับอาณาจักรพระเจ้ามากที่สุด แต่นั้นก็เป็นเพียงคำเยินยอของคนอื่นๆเท่านั้น เพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครรู้ถึงความรู้สึกจริงๆเลยว่า จี้ฉินหยุนจะสามารถก้าวข้ามไปยังอาณาจักรพระเจ้าได้จริงๆ ประตูแห่งอาณาจักรพระเจ้าได้ถูกปิดตายลงมาตั้งแต่แสนปีก่อนแล้ว และก็ไม่มีทางเลยที่จะสามารถทำลายประตูที่ถูกปิดตายนั้นออกไปได้ ในขณะที่ Ye Yuan ผนึกเรื่องต่างๆไปเรื่อยๆ อักษรสีทองทั้งหมดก็ได้เข้าสู่ทะเลแห่งจิตใจของ Ye Yuan เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกับที่ Ye Yuan กำลังถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่จู่ๆเขาก็ตกใจจนทั่วร่าง สั่นสะท้านและไร้เรี่ยวแรงพร้อมกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาที่กำลังรู้สึกโศกเศร้าอย่างหาที่สุดมิได้ เหมือนเกิดอะไรบางสิ่งในขณะเดียวกัน หยดน้ำตาสีใสบริสุทธิ์ก็หลั่งออกมาไม่หยุดจากดวงตาคู่นั้นอย่างฉับพลัน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ความรักของพ่อยิ่งใหญ่ดั่งภูเขา ภายในดินแดนจิตใจของ Ye Yuan ได้มีร่างสองร่างที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ ทันทีที่ Ye Yuan เห็นร่างตรงหน้า จู่ๆน้ำตาของเขาก็ไหลออกมาอย่างขมขื่น ข้าช่างโง่นัก โง่จริงๆ ทั้งๆที่ข้าคิดอย่างรอบคอบและแท้ๆ แต่ข้ากลับลืมคิดถึงท่านได้อย่างไร น้ำตาของ Ye Yuan ได้อาบไปทั่วใบหน้าของเขาพร้อมกับความโศกเศร้าที่พังทลายออกจากจิตใจ นับตั้งแต่เกิดมา Ye Yuan รักษาอารมณ์และความสงบนิ่งมาได้ตลอด ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้แบบครั้งนี้มาก่อน ที่ผ่านมาในจิตใจของเขาก็มีแต่ความแค้นที่ฝังลึกอยู่ภายในใจโดยตลอด และสิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือความแข็งแกร่งที่มากพอที่จะกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับฆ่าคนที่ทรยศด้วยมือของตนเองเท่านั้น แต่ในตอนนี้เขากำลังเผชิญกับใครบางคนที่รู้จักและผูกพันเป็นอย่างดี ร่างตรงหน้าของเขาก็คือท่านพ่อที่สอนให้เขารู้จักศาสตร์แห่งโอสถตั้งแต่เยาว์วัย และก็ยังเป็นคนสอนการเพาะปลูกพลัง จักรพรรดิโอสถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ จี้เฉินหยาง จี้เฉินหยางในขณะนี้ยังคงดูอบอุ่นเหมือนในวันวานไม่มีผิดเพี้ยน และก็ยังปราศจากกลิ่นอายแห่งความแค้น ในขณะนี้เขากำลังจ้องมองบุตรชายของตนเองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน จี้เฉินหยางยิ้มอย่างอบอุ่นพร้อมกล่าวว่า หยุนเอ๋อ เมื่อเห็นเจ้าสามารถกลับชาติมาเกิดและได้มีชีวิตใหม่เช่นนี้ พ่อคนนี้ก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างยิ่ง เจ้าสบายดีหรือไม่ ดีดีดีมากเลย ดีมากเลยท่านพ่อ แต่ก็ไม่มีวันใดที่ลูกคนนี้จะไม่คิดถึงท่าน Ye Yuan สำลักน้ำตาเล็กน้อย เมื่อเจ้าเกิดใหม่ในร่างเช่นนี้ เจ้าก็ควรใช้ชีวิตในเส้นทางใหม่ๆเช่นกัน ไม่ใช่เอาแต่หมกมุ่นกับในอดีตที่ผ่านมา หยุนเอ๋อ ในตอนนี้หอราชันโอสถมันก็เป็นเพียงอดีตเท่านั้น เจ้าจงปล่อยวางกับสิ่งเหล่านั้นได้แล้ว จี้เฉินหยางกล่าวออกมาอย่างอ่อนโยน ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไรล่ะท่านพ่อ ข้าจะต้องชำระหนี้แค้นที่เจ้าคนทรยศนั่นทำไว้กับท่านพ่อ จนถึงบัดนี้หยุนเอ๋อก็ยังคงจำภาพเหล่านั้นได้ดี ภาพของคนทรยศเหล่านั้น สักวันข้าจะต้องบดขยี้เจ้าคนทรยศเหล่านั้นให้แหลกคามือให้จนได้ ไม่มันก็ข้าก็จะต้องตายไปข้างหนึ่ง หยุนเอ๋อยังจำฉากนั้นได้ ฉากที่ท่านพ่อถูกเจ้านั่นฆ่าตาย โดยโอกาสที่พระเจ้าหยิบยื่นให้นี่แหละ ข้าจี้เฉินหยุน จึงกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หากชีวิตที่สองที่ข้าได้รับมามันไม่ใช่สำหรับการแก้แค้น แล้วข้าจะมีชีวิตเพื่ออันใดกัน จี้เฉินหยางรู้ดีว่าลูกของตนกำลังรู้สึกอย่างไรในขณะนี้ เขาจึงไม่กล่าวอะไรเลย และยกมือขึ้นกำลังจะลูบหัว Ye Yuan อย่างที่เคยผ่านมา เว้นแต่ในตอนนี้ จี้เฉินหยางเป็นเพียงเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณที่ไร้ร่างเนื้อ ดังนั้นเขาจะสามารถสัมผัสร่างของ Ye Yuan ได้อย่างไร แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่า จี้เฉินหยางจะไม่ใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้เลย แม้ว่ามือของเขาจะทะลุผ่าน Ye Yuan ไป และไม่สามารถสัมผัสได้ แต่เขาก็ยังยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เมื่อ Ye Yuan เห็นฉากนี้ จิตใจของเขาก็รู้สึกเสียศูนย์เป็นอย่างบอกไม่ถูก โอ้หยุนเอ๋อ เจ้ากลับมาเกิดใหม่เช่นนี้ ไม่ใช่เพราะพระเจ้าที่ไหนหรอก แต่เพราะพ่อของเจ้าต่างหากที่ใช้วรยุทธ์ลับส่งเจ้ากลับมายังดินแดนเบื้องล่างแห่งนี้ และที่ข้าส่งมายังดินแดนเบื้องล่างเช่นนี้ไม่ใช่เพราะจะให้เจ้ากลับไปแก้แค้นแทนข้าสักวันหนึ่ง การที่เจ้าใช้ชีวิตโดยที่จิตใจของเจ้ามืดบอดเพราะความแค้นและความเกลียดชังเช่นนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการเลยแม้แต่น้อย จี้เฉินหยางถอนหายใจเบาๆ Ye Yuan เบิกตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แท้จริงแล้วพระเจ้าองค์นั้นที่เขาคิดมาโดยตลอด แท้จริงแล้วกลับกลายเป็นท่านพ่อของเขา แต่ด้วยวิธีใดกัน นี่มันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อ Ye Yuan ได้ยินเช่นนั้น เขาก็ครุ่นคิดอะไรบางอย่างครู่หนึ่ง และกล่าวออกมาอย่างตื่นเต้นว่า ท่านพ่อ หากท่านมีพลังเช่นนี้ เหตุใดถึงไม่กลับมาเกิดใหม่ล่ะ หรือพลังของท่านในขณะนี้ยังไม่พร้อมกัน และหากถึงตอนนั้นท่านจะเลือกเกิดที่ใด ข้า ข้า ข้าจะไปหาท่านเอง จีเฉินหยางยิ้มและกล่าวว่า เจ้าคิดมากไปแล้วหยุนเอ๋อ จี้ฉางหลานวางแผนมาเป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจะปล่อยให้ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพ่อคนนี้เหลือรอดได้อย่างไร หากย้อนเวลากลับไป ในตอนนั้นพ่อคนนี้ได้พยายามใช้พลังที่ยังเหลือทั้งหมดเพื่อส่งเจ้าให้หนีออกไป และเพียงเพราะเขาประเมินฝีมือของพ่อคนนี้ต่ำเกินไป จึงทำให้ เจ้าหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยเช่นนี้ แต่ในขณะเดียวกันจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพ่อกลับถูกเขาบดบังอย่างไร้หนทาง ตอนนั้นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภาวะที่ยังอ่อนแออย่างมาก แต่ก็ไม่ได้แตกสลายไปด้วยพลังเฮือกสุดท้าย พวกเขาจึงไม่สามารถมาตรวจพบพ่อได้ ดังนั้นพ่อจึงแอบอยู่ในเงามืดและรอจนกว่าเขาจะมั่นใจว่าดวงวิญญาณของพ่อและเจ้าจะเหือดแห้งไปแล้วจริงๆ หลังจากนั้นพ่อก็พยายามนำพาเศษดวงวิญญาณที่ยังเหลืออยู่ มาอย่างดินแดนเบื้องล่างโดยผ่านช่องแคบระหว่างปฐพีและสวรรค์ จีเฉินหยางอธิบายมาอย่างสบายๆ ซึ่งแตกต่างจาก Ye Yuan ที่รู้สึกถึงพยานอันตรายที่กำลังจะเข้ามา จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของจี้เฉินหยางมัน ไม่ได้มีพลังน้อยๆเลย จึงไม่มีทางเป็นไปได้เลยว่าจี้ฉางหลานจะไม่สามารถตรวจพบเศษวิญญาณที่เหลืออยู่ได้ จี้เฉินหยางจะต้องใช้ไหวพริบไม่น้อยที่จะต้องแอบหลบๆซ่อนๆจากจี้ฉางหลาน เพื่อให้จี้ฉางหลานมั่นใจว่าพวกเขาตายไปแล้วจริงๆ จากนั้นค่อยแอบลงมายังแดนล่างตามมาทีหลัง และจี้เฉินหยางคงใช้พลังไปจำนวนมากเพื่อไม่ให้จี้ฉางหลานจับได้ถึงการมีอยู่ของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ บางทีหากจี้เฉินหยางไม่ช่วยเขาไว้เช่นนี้ จี้เฉินหยางก็ยังคงสามารถหลบหนีออกมาคนเดียวได้อย่างง่ายดาย ด้วยพลังในระดับที่สูงอย่างจี้เฉินหยางมันคงไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรเลย แต่ในท้ายที่สุดจี้เฉินหยางก็ไม่ทำเช่นนั้น เขากลับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีทำตามความปรารถนาของตนเองแทน มันคือความปรารถนา ที่คนเป็นพ่ออย่างเขาต้องการอย่างมากที่สุด ความรักของผู้ที่เป็นพ่ออันยิ่งใหญ่ดั่งภูเขาและมหาสมุทร ดังนั้น Ye Yuan จะชดใช้กับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่มีโอกาสนั้นอีกต่อไปแล้ว หากในตอนนั้น Ye Yuan เลือกได้ เขาคงเลือกที่จะตายแทนพ่อของเขาอย่างไม่ลังเล และในขณะนี้ Ye Yuan ก็รู้ดีว่าเวลาของพ่อคงใกล้จะหมดลงแล้ว เจอกันครั้งนี้เพื่ออำลาตลอดไป ท่านพ่อ ข้า เมื่อจี้เฉินหยางกล่าวเสร็จ Ye Yuan ก็พยายามจะกล่าวอะไรขึ้นมาในขณะที่ตนเองกำลังร้องไห้อยู่ คนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นพ่อของเขาเอง ดังนั้นเขาจะไม่มีทางที่จะไม่รู้ได้เลยว่าลูกชายของตนมีความกตัญญูมากเพียงใด ดังนั้นเขาจึงยิ้มและกล่าวว่า หยุนเอ๋อ พ่อคนนี้ไม่ได้กล่าวหรือต้องการให้เจ้าไปแก้แค้นใคร สิ่งที่พ่อคนนี้หวังไว้คือ อยากให้เจ้าเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ โดยที่เจอแต่สิ่งดีๆ และไม่ต้องการให้เจ้าตกเป็นทาสของการแก้แค้น แต่จี้ฉางหลานมัน มันเป็นคนทรยศชั่วร้ายมาก แล้วท่านจะปล่อยมันให้ทำสิ่งต่างๆเช่นนี้ต่อไปงั้นหรือ จี้เฉินหยางส่ายหัวเบาๆแล้วตอบกลับไปว่า ข้าไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น พ่อคนนี้รู้ดีว่าไม่สามารถหยุดการแก้แค้นของเจ้าได้ และก็เชื่อว่าสักวันเจ้าก็คงกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้แน่นอน ในตอนนั้นเจ้าจะต้องพบกับจี้ฉางหลานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงตอนนั้นพ่อคนนี้ขอเพียงว่าอย่าลงดาบด้วยความเกลียดชังที่เป็นดังเป้าหมายสูงสุดของตัวเจ้า หากเจ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าก็ไม่ต่างอะไรกับศพที่เดินได้ไร้หัวใจกัน เมื่อเจ้าสามารถสังหารจี้ฉางหลานได้จริงๆ ในตอนนั้นหากเจ้าหันหลังกลับมา เจ้าจะพบว่าไม่มีใครหลงเหลืออยู่เลย แล้วเจ้าจะตระหนักได้ทันทีว่าทุกสิ่งที่ทำไปมันช่างไร้ค่า แต่มันก็สายเกินแก้แล้ว หยุนเอ๋อ เจ้าจงก้าวเดินไปพร้อมกับมิตรสหายรอบข้างที่คอยสนับสนุนเจ้า และอย่าปล่อยให้การแก้แค้นเหล่านี้มาทำลายมิตรภาพเหล่านั้นได้ แล้วบัดนี้เจ้าเองก็ไม่ใช่จี้เฉินหยุนอีกต่อไปแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ภายในความคิดของ Ye Yuan ก็กลับปรากฏภาพของเย่ฮาน เหยินหงหลิง ลู่เอ๋อ หนานเฟิงฉีหลัว หนานเฟิงลั่วปิง ฮั่นหยางหยง และถางหยุนขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ถูกต้อง ข้าไม่ใช่จี้ฉินหยุนอีกต่อไปแล้ว และข้าก็คือ Ye Yuan ต่างหาก ข้าในตอนนี้มีทั้งครอบครัวที่ดีและสหายที่จริงใจ แววตาของ Ye Yuan ได้แปรเปลี่ยนไปความมุ่งมั่นขึ้นในทันที พร้อมกับกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ท่านพ่อ ลูกชายคนนี้เข้าใจแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไร ลูกชายคนนี้ก็ภูมิใจอย่างยิ่งที่ครั้งหนึ่งได้เกิดมาเป็นลูกของท่าน ไม่ว่าจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ ข้าก็ยังเป็นลูกของท่าน จีฉินหยุนเสมอ แต่ในขณะเดียวกัน ข้าก็ยังเป็นลูกของเย่หานและเหยียนหงหลิน Ye Yuan เช่นกัน ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แววตาของจี้เฉินหยางกำลังมีความสุขอย่างที่สุด เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งกับลูกชายของตน และในความเป็นจริงไม่มีครั้งใดเลยที่เขารู้สึกไม่ภูมิใจในตัวลูกของตน นับตั้งแต่ที่ลูกของเขาเกิดมา ถึงท้ายที่สุด พวกเขาทั้งสองจะถูกความตายแยกออกจากกัน แต่เมื่อเห็นลูกของตนตัดสินใจเช่นนี้ เขาก็รู้ดีแล้วว่าอนาคตของลูกของตนจะต้องพบเจอกับสิ่งดีๆแน่นอน <laughs> มีครั้งใดที่เจ้าทำให้ข้าผิดหวังด้วยงั้นหรือหยวนเอ๋อ แต่เจ้าก็ต้องสัญญากับพ่อว่า เมื่อกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว เจ้าจะต้องทำเท่าที่กำลังของตนมี อย่าทำในสิ่งใดที่เกินกำลังของตน เพราะในขณะนี้จี้ฉางหลาน คงทรงพลังไม่น้อยแล้ว จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะล้มหอราชันโอสถด้วยตัวคนเดียว และอีกอย่างผู้ที่อยู่เบื้องหลังจี้ฉางหลาน ต่างก็เหนือกว่าตัวของเขาเองทั้งนั้น จี้เฉินหยางกล่าวเตือน Ye Yuan พยักหน้าและกล่าวว่า สบายใจได้ท่านพ่อ ข้าจะทำตามที่ท่านเตือนไว้อย่างเคร่งครัด และในชั่วชีวิตนี้ ข้าจะต้องบรรลุเป้าหมายของพวกเราที่เคยตั้งไว้เมื่อนานมาแล้ว ข้าจะต้องไปสู่อาณาจักรพระเจ้าให้จงได้